สวัสดีครับพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมของที่สั่งไปแล้วนี่ pre-order ช้าเขานะครับ มาถึงมือแล้วนะครับนี่ครับ โอเดนย่าอีกแล้วนะ เป็นขนมอบกรอบรสคาราเมลนะครับ ซึ่งครั้งนี้แถมฟรีเหรียญเหล็กพลังดราก้อนบอลภาคซูเปอร์นะไม่ใช่ภาค Z แล้วขึ้นภาคใหม่แล้วนะครับสั่งมาจาก Shopee นะครับ pre-order ช้าเขานะครับซึ่งหนึ่งรังนี่นะครับ นี่ครับประกอบด้วย นี่ครับ12กล่อง คูณ6แพ็คนะครับ นี่ครับข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลน้ำหนักสุทธิ8คำต่อ กล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ข้างในนะครับ จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เปิดเลยแล้วกันครับไม่อยากเสียเวลาครับ นี่ครับพอเปิดไปแล้วนี่ครับทุกครั้งการ pre ก็จะได้ big card ลายนี้มานะครับแถมทุกคนครับที่ pre ได้ big card ลายวิบวับของจอมันบูนะครับ แล้วใครให้ pre เป็นกล่องจะแถมนี่ครับ เกมยิงเป้า โอเดนย่านะครับ มาดูข้างในดีกว่าครับ นี่ครับเดี๋ยวนี้เปิดก่อนสัก3แพ็คนะครับนี่ครับ กล่องเล็กแค่นี้ครับ แล้วบอกกล่องละ20 บาทนะครับ นี่คือ1แพ็คนะครับประกอบไป6แพ็ค เรามาดูที่ตัวขนมก่อนนะฮะ มันจะเป็นยังไงนะ แตก นี่ครับกล่องเล็กนิดเดียวครับ เทียบกับมือผมเนี่ยกล่องเท่ามือนะครับกล่องรู้สึก20 บาทนะครับ เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของขนมอยู่นะครับด้านหลัง ด้านข้างก็จะเขียนนะครับ แถมฟรีของเราเล่นทุกกล่องนะครับ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับ เขาบอกว่าสั่งยกลังก็จะได้ที่ยิงเนี่ย3อันครับที่ยิงเหรียญที่เล่นยิงเหรียญครับนี่ครับตั้งเหรียญแล้วก็ยิง นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับว่า1กล่องประกอบด้วยอะไรบ้าง นี่นะครับ1กล่องประกอบด้วย ขนม1ซอง8 กรัม ก็นี่ครับ เหรียญเหล็กพลังดราก้อนบอลซูเปอร์ ซึ่งต่อไปเป็นระดับของเหรียญที่อยู่ในนี้ครับมีทั้งหมด3ระดับก็คือระดับเหมือนดราก้อนบอลแซดเลยนะครับก็คือ1ก็คือเหรียญ normal นะครับ120แบบ2เหรียญเงิน120แบบ3เหรียญทอง120แบบรวมทั้งหมดนะครับ360แบบนะครับแต่ว่าภาพมันจะเหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนแค่พื้นหลังคือพื้นหลังธรรมดาพื้นหลังเงินแล้วก็พื้นหลังสีทองนะครับ นะเดี๋ยวผมจะแกะ เอาเหรียญออกมาก่อนแล้วเปิดรวดเดียว ทีละ1แพ็คนะครับ นะฮะหลังจากแกะขนมออกมาเสร็จซึ่งถ้าแพ็คไหนนะครับได้ที่ยิงกล่องไหนนะครับขออภัยใน1แพ็คเนี่ยจะได้3อันเนี่ยได้ที่ยิงเขาจะใส่ที่ยิงมาให้ด้วยเนี่ยที่ยิงเหรียญเนี่ยซึ่งได้1แพ็คเนี่ยได้3อัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะได้เหรียญ อะไรบ้างในแพ็คที่1ครับ เอาเลยครับ1ซองได้2เหรียญนะครับ1ซองได้2เหรียญซึ่ง1กล่องก็จะได้4เหรียญนะฮะเนี่ยเหรียญธรรมดาครับนี่ภาคซูเปอร์ มีโกฮังอนาคตกับบลูมานะครับ โอ้โหซองนี้สุดซองนี้ได้3เหรียญเลยครับ โอ้โหซองนี้คุ้มครับปกติจะต้องได้2เหรียญโอ้บิสต้าซูเปอร์เซียบลูครับเท่งอย่างเซียบลู สามัด แล้วก็โอ้เหรียญทองซุนโกคูนี่ภาคศึกประลองประชันระหว่าง6-7ครับจักรวาล6จักรวาลที่7นะครับได้เหรียญทองมาแล้ว นี่เป็นทรังอนาคตนะครับกับบิสต้าเซียบลูอันนี้คู่กันแน่เลยครับ โกลเด้นฟิเซอร์ครับเหรียญเหล็กของคุณภาพดีครับแล้วก็โกคูศึกประลอง6-7อีกแล้วครับ แต่ บิลครับหรือบิลุส เทพทำลายล้างแล้วก็ทรังอนาคตมาอีกแล้ว ท็อปโปครับ ท็อปโป อ๋อ3เหรียญนี่ครับแล้วก็พิโกโลเงินครับโอ้โอเคพิโกโลสีเงิน แล้วก็อันสุดท้ายเป็นนี่ครับบัวเต่าครับโอ้โหสวยครับ ร่างเบ่งค่า นี่3เหรียญอีกแล้วครับ ตอนแรกผมนึกว่าได้แค่4เหรียญหรือมันจะได้5เหรียญนะครับ จะได้5เหรียญต่อ1กล่อง อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับลูกน้องฟิเซอร์โซเบตครับ โอ้วิชิต้าบลูครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญทองนะครับ ดูขอบอ๋อวิชิต้าบลูทองก็มาครับ โอ้สวยสวย อันนี้วิชิต้าบลูอีโวนะครับขอแก้ไขครับบลูอีโว อ๋อมันจะได้5เหรียญนะครับถ้า1กล่องทั้งนั้นดูแล้วเพราะมี3ออกมาบ่อยนะเดี๋ยวแกะไปเรื่อยก็รู้ครับมี3ของอีก2เหรียญครับทรังอันนี้ตอนฟันซามัสครับ โกคู เหรียญคุณภาพครับ3เหรียญไปแกแสดงว่า1กล่องได้5เหรียญนะครับขออภัยนะครับ วิตาบูนี่ซ้ำนะครับ ทรังทั้งเด็กทั้งเด็ก ไม้สีทองนะครับ สวยสวยสวย โอหังอนาคต ไม่ธรรมดามีไม้สีทองมาแล้วแล้วก็นี่โอ้ โกคูแบล็คครับหรือซามัสนั่นเองสีทองครับ ตอนนี้ได้ทองมา4เงินมา1นะสำหรับ แพ็ค เปิดครับ พอครับ โกคูซุปเปอร์ไซย่า วิสโอ้วิสก็สวยนะพื้นหลัง สีเงินอันนี้ฟรอสนะไม่ใช่ฟิเซอร์นะครับฟรอสใครตามภาคซุปเปอร์อยู่ก็จะรู้นะครับว่า เป็นฟิเซอร์ในจักรวาลที่6ครับเพราะว่า ในจักรวาล ฝาแฝดครับก็จะมีอะไรคล้ายๆกัน บูมาครับ คาลิฟูล่าครับ ซายาจักรวาลที่6บิลุสแล้วก็ โกฮังอันนี้โกฮังอดีตนะครับ โกคูซูเปอร์ไซยา3ครับแล้วก็ทรังครับ artwork ของซุปเปอร์สวยสวยนะเพราะว่าทำ artwork สวยอยู่นี่ วิสตาบลูมาอีกแล้ว โกฮังนี่น่าจะเป็นร่าง ultimate ครับ อันนี้แชมป้าครับ พี่น้องของบิวจากจักรวาลที่6ครับที่ทำลายล้าง ใครแฟนคลับดราก้อนบอลก็ตามภาคซูเปอร์ด้วยนะครับผมว่าสนุกไม่แพ้ภาคแซดนะครับเปิดใจยอมรับกันนะครับเปิดใจดูหน่อยครับเรื่องหัวสีอันนี้โกฮังครับ กวางฮิปฮอปเบต้าบลูอีโว ไม่ต้องเติมอีโวใส่ด้วยเพราะว่า เขาตาหวานครับ หมายเลข17นี่ฮะ MVP ศึกประชันพลังครับ สมาร์ท ริฟูล่า โซเบต ท็อปโป้เงินครับ ของเหรียญอาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะเหมือนแบบผ่านคุณภาพการผลิตอาจจะ นิดๆหน่อยๆนะครับทรังซูเปอร์ไซย่ามาคู่โคเทนป่ะโอ้โหมาคู่กับทรังอนาคตนะครับ ไม่ เคล จีจี้ครับจีจี้มัน อยากได้ครอบครัวซุนทองทั้งหมด บิลาฟบรูมาแล้วก็ โกเทนทองครับพออยากได้ครอบครัวซุนทอง ก็มาให้เลยนะ ขาดซุนโกหัน ด้านหลังเป็นดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับลืมบอกไม่ใช่ดราก้อนบอลแซดแล้วนะครับรูปไม่เหมือนกันนะครับ Golden Freezer เข้ามานะครับ Golden Freezer อันนี้ ไดชินคังครับกับจำชื่อไม่ออกนี่เทนชินฮันครับเทนชินฮันไดชินคัง เทวดาสูงสุดนะครับตอนนี้นะที่ออกมาคือพ่อของพวกวิส สามารถโอ้บิรุสร้างอีกไทยครับ แล้วก็คาเบะครับทอง บูมา หัวเต่าครับ1แพ็คก็ได้เหรียญเงินมา6เหรียญทอง6นะครับ1แพ็คนะครับเดี๋ยวผมจะแกะอีก2แพ็คออกมาแล้ว เรามาดูต่อกันยาวๆครับ นะครับมาแกะกันต่อครับอีก2แพ็คนะครับ ดูว่าจะได้อะไรกันเพิ่มเติมนะครับ พิโกโลกับเทนชินฮันครับ ครั้งนี้ซ้ำนะครับ นี่ก็ซ้ำนะครับแต่ทีครั้งได้องครักษ์ของท่านเซนโอเหรียญเงินครับ ทรังครับ วิสครับเวชิต้าไซกาทรูครับ ร่างศึกประชัน67นะครับ โอ้มาคู่กับโกคูพอดีครับ โกคู บูไคโอเคนนะครับอันนี้ ผมจะบูไคโอเคนนะครับอันนี้สวยสวยสวย บลูมาแล้วก็พิโกโลอันนี้ศึกประชันพลังครับบูมาไม่รู้ ใน17แล้วก็น้องวิสนะครับหรือพี่วิสก็ไม่รู้วาโดสจำไม่ได้ครับเป็นพี่หรือเป็นน้อง ยีราฟ โกลเด้นฟิเซอร์ เคลนะครับร่างเหรียญเงิน เหมือนมีรอยถลอกนิดๆนะครับตรงนี้ ร่างธรรมดาก็สวยร่างทองก็สวย เคล นี่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เคลล่าร่างรวมเหรอ ซามัสนะครับ คาลิฟูราทองครับนี่ทรังมาอีกแล้วโกคูบลู บิลุสนะครับ บิลุสเงิน ฮิตโตะครับแล้วก็ หัวเต่าครับ ตัวนี้ผมก็ชอบมากครับหยุดเวลาครับพลังหยุดเวลา ปะเปมัดเท่ครับ โกฮังครับ ฟรอส แชมป้า บาตโมะ จำชื่อไม่ได้ครับเหรียญเงินครับนักสู้จากจักรวาลที่6นะครับ โซคูบลู โกคูไซย่า จิเรนครับนี่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลตอนนั้นนะครับ เบชิต้าไซยาทรูครับเหมือนเงินครับ โกคูไคโอเคนนะครับ โกคูซูเปอร์ไซย่าครับ ซ้ำด้วยซ้ำครับอันนี้ คาลิฟูล่าทองครับ ไม่อยากได้คาลิฟูล่าทองครับอยากได้โกคูไซยาบลูทอง จอมันบลูกับหมาสุดโปรดของเขา แล้วก็คูรินนะครับ <laughs> คูรินร่างตำรวจ คูรินก็มีร่างอื่นนะครับร่างตำรวจ ก็ร่างหัวโล้น โกคูบลูมาอีกแล้ว คาเบะ ปาเบ้ โกคูบู พระเต่าทองครับร่างกามโตโต ปาเบ้ครับปาเบ้ จูเรนทรังนี่ ทางด้านฮิคารินะครับผมจำไม่ผิด ร่างนี้จะเป็นร่างมีออร่าของ สีน้ำเงินไซยาบลูโผล่นิดหนึ่ง บิชิโตะมาครับ อุ้ยโกคูร่าง นำใจกายนำจิตยานนะครับ อันนี้ลูกน้องฟิเซอร์ครับทาโกม่า ฟองครับ โกคูบลูแล้วก็วิสตาบลูก็มาคู่กัน แต่ของโกคูเป็นไคโอเคนนะครับ เป็นร่างที่มีเฉพาะในอนิเมะนะครับในมังงะจะไม่มีโกบูบลูไคโอเคนทรัง อันตรอยสติงครับแล้วก็โกเทนซ้ำครับ ไม่ครับ คูรินร่างหัวเหม่ง โกฮังโกคูร่างอัลตร้าอินสติง อันนี้น่าจะสมบูรณ์นะผมออกเทาๆแล้ว นี่ซ้ำครับ เชลแล้วก็โกคูแบล็กส์ ดิจิต้าบูอีโวแล้วก็คูซูเปอร์ไซย่า สำหรับแฟนนักบอลหาซื้อได้นะผมคิดว่าควรสะสมไว้อย่างน้อยมีสักเหรียญหนึ่งก็ยังดีครับแล้วมาซูเปอร์โกฮัง อันนี้ ดิสโป้ครับจำไม่ผิดนะ วิสเหรียญทองครับ คูรินแล้วก็โกคู คู่สี ปีดาบ ตัวเต่ากล้ามโตเงินครับโอ้โหมาทั้งทองมาทั้งเงินนะครับ คาเบะสปอร์ซิยาโกคูอันต้าสติงคาเบะทองครับนางนี้ยังไม่มีครับคาเบะทอง มีอีกอาร์ตหนึ่งแล้ว โกคูแบล็กโรเซ่ครับ โกลเด้นฟิเซอร์ อันนี้เคลล่าครับเนี่ยเคลล่ารังซูซิยาแล้วก็โอ้โกคูซูเปอร์ไซยาทรีเหรียญทองโอ้ยผมชอบผมมาแล้วเอทรี ที่ผมชอบที่สุดครับ เหลือไซยาบลูครับบลูมาด้วยสมบูรณ์แบบมาก คาเบะ ฮิตโตะแล้วก็โอ้ฟิเซอร์ครับเหรียญทองครับไม่ต้องโกลเด้นนะครับทองเหรียญมันเป็นทองไปแล้ว ทรัง อีกแล้วทั้งอนาคตทั้งเด็กเหรียญทองก็มาคู่กับโกเทนใช่ไหมฟรอสแล้วก็โรเซ่ครับแบล็ก ซูเปอร์ซิยาโรเซ่ ไม่มีอะไรครับซ้ำอีกแล้วทรัง เคราซูเปอร์ซิยาในตำนานบลูมาทองครับ โอ้ครอบครัว ปีต้ามาครบแล้วครับร่างเหรียญทอง บูมาแล้วก็ คาเบะครับอาธรรมดาทรัง มิตาบลูแล้วก็บลูมาเงินเงินก็มานะครับ โกฮังแล้วก็วาโดส ริฟูล่าครับ คูรินแล้วก็จอมันบูกระหม่าของเขาทองครับ โกคูคูลินเงินครับ แล้วก็บิดุส อยากได้ไซยาบลูสีทองของโกคูอ่ะ มีไหม อันนี้ชาวนาเมกครับจำชื่อไม่ได้นะครับ โกคู เวชิโตทองครับ ไม จิเรนครับ พิโกโลแล้วก็โกฮังครับ เบสต้าแล้วก็โกคูไคโอเคนนะบูบู โอ้ยไม่ใช่บูครับโกคูซูเปอร์เซียบูไคโอเคนครับโอ้โหเริ่มพันกันแล้วครับหรือบูไคโอก็ได้ครับสองซองสุดท้าย ชีจี้ ไอ ไทม์แมชชีนครับบรูมาแล้วก็เบสต้า นะครับสำหรับ รอบแรกก็ขอเปิดเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานด้วยนะครับนี่ครับมาสองเหรียญที่ชอบที่สุดของร่างทองก็นี่ครับ นี่ครับโกคูไซยาทรี กับ ปาเบบูนี่นะครับที่ชอบสุด สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามขนมโอเดนย่าด้วยเหมือนเดิมครับตอนนี้เป็นนักบอลซูเปอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเป็นการ์ดมาเพิ่มอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้ากับผมผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเปิดให้หมดเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็จะเปิดเสร็จก็จะมาลงเหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ